สถานการณ์ปัญหาที่ 3 สำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัด เป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด ได้มีการเชิญชวนเยาวชนให้เข้าร่วมประกวดการออกแบบเว็บไซต์ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ในหัวข้อการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม เพื่อให้เห็นคุณค่าทางศิลปะ และขนบธรรมเนียมประเพณีที่บรรพบุรุษได้สร้างสม และถ่ายทอดเป็นมรดกสืบต่อกันมา อลิสาเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ในสาขาวิชาการท่องเที่ยว ที่ชอบออกทริปต่างจังหวัดบ่อยๆ กับเพื่อนๆของเธอ เห็นประกาศการประกวด จึงมีความสนใจจะเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ ทีมงานของผู้จัดประกวดได้ประชุมแจ้งเกณฑ์ในการส่งผลงาน และข้อกำหนดกับผู้เข้าประกวดทั้งหมด โดยเว็บไซต์จะต้องมีการนำเสนอที่เน้นการออกแบบเว็บไซต์ การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ที่มีความโดดเด่น ไม่ซ้ำกับเว็บไซต์การท่องเที่ยวทั่วไป ร่วมสมัย ผสมผสานระหว่างความเก่าและใหม่ มีภาพแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม และกระตุ้นความสนใจ ในเวลาต่อมา ผลการประกวดผ่านคณะกรรมการตรวจผลงานเว็บไซต์ ปรากฏว่าอลิสาไม่ได้รางวัลใดๆ ในการประกวดครั้งนี้ เนื่องจากเว็บไซต์ที่ถูกออกแบบและพัฒนาขึ้น ภาพรวมยังไม่สอดคล้องกับหัวข้อการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม การนำเสนอภาพมาวางนิ่งๆ ยังไม่สวยงาม ไม่มีการเลื่อนสไลด์ภาพ ทำให้ไม่น่าสนใจ เนื้อหายังไม่กล่าวถึงศิลปะ ขนบธรรมเนียม ประเพณีที่โดดเด่นของจังหวัด และเหมือนเว็บไซต์ทั่วไป ไม่แปลกใหม่ เลือกใช้ภาพประกอบที่ไม่ตรงกับเนื้อหา มีการจัดวางตำแหน่งองค์ประกอบที่ไม่เหมาะสม มีการใช้ฟอนต์เล็กเกินไป และสีไม่เหมาะสม อีกทั้งอลิสายังเลือกใช้เครื่องมือที่ใช้ในการออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ได้ไม่ถูกต้อง ไม่มีการวางโครงสร้างของเว็บไซต์ทำให้ออกแบบเว็บไซต์ไม่ได้ตามเกณฑ์ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์การท่องเที่ยว ท่านจะมีแนวทางในการช่วยเหลืออลิสาอย่างไร